สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนล นะคะ วันนี้ Laksamon ก็ได้กล่องพัสดุมา หนึ่งกล่องนะคะ ก่อนวันปีใหม่เนาะก็จะเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ที่อยู่ศรีราชานะคะ ส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้เนาะชื่อกันกนิษฐ์สมพานนะคะ อยู่ที่ศรีราชา ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าข้างในกล่องเนี่ย มันมันคืออะไร เรามาลุ้นด้วยกันนะคะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ก็คือกล่องพัสดุนะคะ ที่เพื่อน Laksamon ได้ส่งมาให้นะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ นี่ ลุ้นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนวันปีใหม่ด้วยนะ อะไรเนี่ย น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ นี่ก็คือของขวัญเนาะ อันนี้คือปลา เป็นปลาหมึก จากเพื่อน เป็นปลาหมึก ปลา ปลาจิโก ปลาหมึก นี่ค่ะ ของทะเล แล้วก็ตุ๊กตา น่ารักมาก ว่าน่ารักมากนะคะ ก็จะมี ตุ๊กตา
กับแต่พอแล้ว
ของเพื่อนเนาะ ของเพื่อน
แม่
ของเพื่อนที่อยู่ศรีราชานะคะ ส่งมาให้ นี่ค่ะ เป็น เยอะมาก ของขวัญปีใหม่นะคะ เห็นเราเป็นเด็กหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนนะคะ เพื่อนส่งมาให้ นี่ค่ะ เยอะมากเลย ส่งมาอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ นี่นะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นปลา นี่ค่ะ ของทะเล ก็ขอบคุณเพื่อนมากนะคะ ที่อยู่ศรีราชาเนาะ ได้ส่งของขวัญมาให้ในวันปีใหม่ ขอบคุณมากนะคะ น่ารักมากเลย น่ารักมาก ชอบ <laughs> หน้า หน้า หน้าไม่เข้ากับตุ๊กตาเลย คลิปนี้นะคะ ก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ลักษมนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ยังคิดถึงลักษมนอยู่ <laughs> เพื่อนที่อยู่ศรีราชาเนาะ เพื่อนอ่าสมัยเป็นสาวโรงงานด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะคะ เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับก่อน